จะไม่เคลียร์องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นก็จะแพ้ นะครับสองสิ่งนี้ต้องทำอ่ะ หวย คาสิโน แต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นสามประการเนี่ย จะทำให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ชนะการเลือกตั้งแต่ถ้าไม่ทำสามประการตามหลักนักเลงนักนำการทหาร นะครับจะไปเตะสกัดอีท่าไหนก็แล้วแต่ สิ่งที่ตามมานะครับโอกาส ที่จะชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไปยาก ซึ่งมันส่งผลต่อ การชนะศึกในการรัฐประหารที่ผ่านมา เข้าสู่การแพ้สงครามอย่างสมบูรณ์ ตอนนี้ยังมีเวลา แม่นยำมั่นคง แล้วเดินไปตามเป้าหมาย นะครับก็จะชนะอย่างแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เกียรติกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงเป็นเรื่องของการเมืองฮะเป็นเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในรัฐบาลนะครับโดยมีชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์เป็นเครื่องมือสำคัญ
ต่อต้าน
ขอต่อต้าน
ในเรื่องการสูบกัญชา
ในเรื่องการสูบกัญชา
สำหรับเยาวชน
สำหรับเยาวชน
อ่ะ เห็นด้วยไหม พูดเลยพูดจากความรู้สึกจากใจเราเลย ไม่เห็นด้วยในการที่จะให้เปิดกัญชาเสรีปล่อยปละละเลยมีกฎแต่ก็ไม่ได้ควบคุมเพราะไม่ชัดเจน โยนให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและตำรวจตำรวจ
เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วเพราะว่า ท่านบอกว่าให้นัด กินข้าวกันสิใช่ไหมผมบอกโอเคเดี๋ยวผมนัดแต่โทรไปท่านไม่รับแล้ว <laughs> ก็เลยก็เลยไม่ได้พอดีท่านไม่รับปุ๊บแล้วก็ มันก็มีประเด็นมีอะไรขึ้นมาก็ไม่ควรจะโทรแล้วล่ะนะ แต่จริงๆเป็นเป็นเป็นคนรู้จักกัน แล้วก็ให้กำลังใจกันมาโดยตลอด เคยคิดจะทำการเมือง ในกรุงเทพด้วยกันแต่ว่ามันก็ พรรคภูมิใจไทยณขณะนั้นก็รู้สึกว่ากรุงเทพ ยังยาก ไม่เหมือนตอนนี้แล้วตอนนี้เราก็ได้ ทีมท่านพุทธิพงศ์ปุณกันมาพอดีแล้วก็ แกอาจจะโกรธตรงนั้น ที่ไม่ได้ไปชวน
มองโกรธ โกรธเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าด้วยหรือเปล่าครับท่านอนุทิน
บุหรี่ไฟฟ้ามันเป็นท่าทีของกระทรวงสาธารณสุขมาหลายปีแล้ว พูดกันมาตั้งสี่ปีแล้วกัญชาก็ดูสิ ใช่ไหม โพสต์เต็มไปหมดเลยใครใครทำกัญชา มันมันไม่ใช่หรอกมันก็เป็นเรื่องของ ของ อย่างที่บอกก็เป็นเกมการเมืองเป็นเรื่องของการ ซับโบทาจ อะไรการ งาน ว่ากล่าวให้ร้ายเพื่อหวังผลประสผลผลอะไรบางอย่างแต่ว่า พรรคภูมิใจไทยไปไกลแล้วอะเราทำเรื่องของ เอ่อ นโยบายทำเรื่องของการเลือกตั้งความพร้อมของการเลือกตั้งจำนวน สมาชิก ที่จะเป็นผู้สมัคร รับเลือกตั้งสสเนี่ยเราทำมาเป็นปีแล้วครับ พวกนี้เขาไปถึงประชาชน มาเป็นระยะเวลานานแล้วอธิบายทุกอย่างแล้วประชาชนเข้าใจคนที่ จะ ชอบเราเขาก็เลือกเราคนที่ ไม่ชอบเราคราวที่แล้วเขาก็ไม่ได้เลือกเรา
อ่าไอ้เรื่องที่ว่าอยากให้พี่น้องประชาชนหรือว่านักการเมืองทั้งหลายได้เข้าใจว่า
ค่ะ อืม
ไอ้กฎหมายเนี่ยที่เขาห้ามไม่ให้อ้างสถาบันพระมหากษัตริย์มาใช้ในการหาเสียงเนี่ยประเด็นที่หนึ่ง
ค่ะ อืม
ไอ้ระเบียบของกกตเนี่ยเขาใช้เฉพาะเมื่อมีการประกาศ พระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้ง
ค่ะ
นะเมื่อยุบสภาปั๊บก็จะมีกฤษฎีกามาจากการเลือกตั้ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปเราต้องระมัดระวัง
อืม
ที่จะต้องปฏิบัติตามกฎของกกตนะ
ค่ะ
แต่ว่าข้อที่สองคือว่า พ่อว่าเป็นหน้าที่ของกกตไม่ใช่หน้าที่ของพ่อ
อืม
ที่ต้องกกตทำให้เคลียร์นะไอ้กฎข้อบังคับเนี่ยว่าห้ามใช้สถาบันพระมหากษัตริย์มาใช้ในการหาเสียงเนี่ยหมายถึงอะไรสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมันมีตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนมาถึงปัจจุบันทั้งหมดจะเรียกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
เพราะมา
จุดจุดตัดคือตรงไหน
ตรงไหนใช่ไหม
อืมค่ะ
ตรงไหนที่พ่อรู้อังกฤษจุดตัดอยู่ตรงไหนพ่อรู้เพราะพ่อไปเรียนมาที่เคมบริดจ์
อือฮึ
นี่พอที่พ่อพูดทั้งหมดเนี่ยเพราะพ่อเป็นคนเขียนตำราเรื่องนี้
ค่ะ
ว่าในมารยาททางการเมืองกับกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ใครก็ไปอ่านดูก็ได้ว่าที่อังกฤษเขาปฏิบัติยังไง
อืม อืม
ในอังกฤษเนี่ยก็หมายความว่า ห้าม อ้างพระมหากษัตริย์ที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้
อืมแต่ถ้าในอดีตคือได้
ว่า ว่าว่าพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย
อืม
ที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ชอบคนนู้นไม่ชอบคนนี้อันนี้ก็ห้าม
อืม
ในอังกฤษเขาถือมากเป็นจารีตประเพณี
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีต้องเข้าเฝ้าเพื่อทูลรายงานเนี่ยทุกอาทิตย์
อืม
ออกมาเนี่ยเป็นจารีตประเพณีเลยคือว่าห้าม
ค่ะ
นำคำพูด ของพระมหากษัตริย์ซึ่งพระองค์อาจจะบอกท่านไม่เห็นด้วยกันนี่ท่านเห็นด้วยกันนู่นเป็นคุยกันระหว่าง สองคนแล้วห้ามนำคำพูดพระมหากษัตริย์มาให้คุณให้โทษบุคคลใดทั้งสิ้นเลย
อืม อืม
จนกว่าว่าสวรรคตไปแล้วอ่าสวรรคตไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคำพูดต่างๆที่ท่านพูดเอาไว้อะไรต่างๆเนี่ยเขามาอ้างได้
สวรรคตแล้ว
<coughs> ในเชิงปรากฏการณ์นะครับ เราคงเห็นชัดเจนนะชูวิทย์ก็ไปบุกที่ ทาง ทำเนียบรัฐบาล การบุกของชูวิทย์นะฮะตอนนี้จากเดิม นะเป็นเรื่องของการแฉ ทุจริตทุนสีเทา ลามมาเรื่องของการพนันออนไลน์ นะชูวิทย์ก็ทำต่อ นะครับด้วยการมาแฉ เกี่ยวข้องกับรถไฟสายสีส้ม ก่อนหน้านั้นอนุทินชาญวีรกูลก็ยอมรับว่าชูวิทย์ก็จะขอรับผิดชอบดูแลในกรุงเทพมหานครของพรรคภูมิใจไทย นัดจะกินข้าวกัน แต่สุดท้าย ก็ไปมอบให้พุทธิพงศ์บุญกันเป็นผู้ดูแล ก็ทำให้ชูวิทย์อาจจะไม่พอใจ ต่อมาก็มีการส่งเจ้าที่จากกระทรวงสาธารณสุขซึ่งอนุทินเป็นรัฐมนตรีเข้าไปทำการตรวจสอบ นะครับ การขายกัญชา ในโรงแรมของชูวิทย์ทำให้ชูวิทย์ฉุนแตกแล้วก็แตกหักกันอย่างเป็นทางการ นะครับที่ผ่านมาชูวิทย์ก็บุกทำเนียบรัฐบาลไปร้องเอาผิดกับ น้องชายเนวินชิดชอบ นะครับบุกกระทรวงคมนาคม ทางกระทรวงคมนาคมก็ทำหนังสืออย่างเป็นทางการมาสอบถามชูวิทย์ ว่าหนึ่ง ได้มีการร้องเรียนต่อปปชหรือยัง สองถามชูวิทย์ว่าใคร ที่ชูวิทย์บอกว่าเป็นผู้กระทำความผิดนั้นเป็นใคร สามารถระบุชื่อได้หรือไม่ สาม ขอหลักฐาน ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกระทำความผิดโดยเฉพาะบัญชีที่บอกว่ามา สามหมื่น ล้านจากสิงคโปร์ ชู ชูวิทย์ยังไม่ให้คำตอบเรื่องนี้แต่ชูวิทย์ก็ถูกตรวจสอบซะก่อน นะครับซึ่งไปแฉคนอื่นมามากคราวนี้ก็ชูวิทย์ก็โดนแฉบ้าง คราวนี้ชูวิทย์ก็ไปบุกที่ทำเนียบรัฐบาลหลังจากที่กระทรวงสาธารณสุขเข้าทำการตรวจสอบโรงแรมของชูวิทย์ ที่ขายกัญชาชูวิทย์ก็ฟาดงวงฟาดงางเสียฟอร์มนะหลังจากที่ไปแฉคนอื่นสุดท้าย ตัวเองก็โดนแฉเสียเองชูวิทย์ก็ไปประท้วงต่อต้านกัญชาว่ากัญชาเป็นยาเสพติดแต่ ปรากฏว่าที่โรงแรมของชูวิทย์นะลูกชายกลับเปิดร้านที่เกี่ยวข้องกับกัญชาขึ้นมาพอกระทรวงสาธารณสุขเข้าไปทำการตรวจสอบก็โวยวาย อนุทินชาญวีรกุล นะครับและก็น้องของเนวินชิดชอบที่ชูวิทย์ปรามาสว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริตรถไฟ นะสายสีส้มนะแล้วก็เกี่ยวข้อง กับ เรื่องที่ดินจำนวนมากนะซึ่งเขาก็บอกว่า เขาไม่สนใจเรื่องนี้แล้วก็ไม่ให้ราคากับชูวิทย์แต่ที่แน่ๆมีการตัดขาดกับชูวิทย์อย่างเป็นทางการนะครับโดยเฉพาะอนุทินชาญวีรกุล ในขณะที่อาจารย์ไตรรงค์สุวรรณคีรีหลังจากที่พลาดไปแล้วนะฮะก็ออกมาเปิดตัวครั้งแรก นะครับว่า วิธีการแก้ปัญหาทั้งหมดนั้นจะแก้ปัญหาอย่างไรหลังจากที่พลาดไปพูด ในบนเวทีปราศัยที่โคราช ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ก็ออกมาปกป้อง นะครับ ท่านไตรรงค์สุวรรณคีรีนะฮะที่มีการปราศัย ซึ่งผมเรียนไว้กับหุ้นส่วนว่าทางออกที่สวยที่สุด ว่าการประกาศของคณะกรรมการการเลือกตั้งตอนนี้ ที่มีการประกาศออกมาห้ามนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาปราศัยหาเสียงเนี่ย จริงๆแล้วเป็นรัฐธรรมนูญที่ต้องมีการแก้ไข นะครับในรัฐธรรมนูญที่มีการแก้ไขหลังจากที่มีการทำประชามติซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมมีโอกาสได้ร่วมร่างตัวตัวร่างหลังจากที่มีการลงมติของคุณมีชัยฤชุพันธ์ไปแล้ว ซึ่งก็รวมถึงข้อนี้ด้วย ห้ามพรรคการเมืองห้ามนักการเมือง เอาเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์มาปราศัยในช่วงไหนทราบไหมฮะช่วงที่มีการเลือกตั้ง แต่ในขณะที่ผมทำคลิปในขณะที่ คุณไตรรงค์สุวรรณคีรีได้ปราศัยนั้นยังไม่มีกฤษฎีกาการเลือกตั้ง เพราะเมื่อยังไม่มีกฤษฎีกาการเลือกตั้งนะตอนนี้พรรคต่างๆนะครับ อยู่ฝ่ายตรงข้ามของรัฐบาลก็ไปยื่นยุบพรรค รวมไทย นะครับพี่ศรีสุวรรณจรรยาก็ไปยื่นคณะกรรมการการเลือกตั้งยุบพรรค รวมไทยเช่นกัน <coughs> นะโดยภาพรวมตอนนี้ พอมีทางออกไหมสำหรับพรรครวมไทยถ้าไม่ให้ยุบพรรคก็ทางออกก็คือว่ามันยังไม่ได้มีการประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้งนะกกตก็ประกาศใช้ในช่วงเลือกตั้งแต่มันยังไม่ประกาศนะก็ยังใช้ ปราศัยพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ได้แต่ถ้าดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้าย เข้าข่ายมาตราหนึ่งสองก็เป็นการกระทำความผิดอีกส่วนหนึ่ง นะครับซึ่งก็ในระหว่างก่อนการเลือกตั้งก็มีนักการเมืองพรรคการเมืองพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ อยู่ตลอดเวลานะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ส่วนเรื่องของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ งานนี้ go so big ไปกันใหญ่ไม่จบแน่นอน นะครับซัดกันเต็มๆระหว่างชูวิทย์กับอนุทินชาญวีรกุลที่ม.รังสิตก็จะจัดเวทีให้ชูวิทย์ ออกมาพูดแสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน เกมนี้น่าจับตามองฮะพรรครวมไทยก็ปฏิเสธ นะครับว่าต้องการที่จะเล่นงาน ภูมิใจไทยแต่เกมนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมเคยเรียนไว้นะครับ ถ้า พลเอกประยุทธ์ไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์ไม่เดินหลักชาตินิยม นะครับไม่เคลียร์ เรื่องของ คาสิโน ไม่เคลียร์เรื่องของหวยออนไลน์ จะไม่มีทะเบียงไปต่อ จะไม่เคลียร์องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นก็จะแพ้ นะครับสองสิ่งนี้ต้องทำอ่ะ หวย คาสิโน แต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นสามประการเนี่ย จะทำให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ชนะการเลือกตั้งแต่ถ้าไม่ทำสามประการตามหลักนักเลงนักนำการทหาร นะครับจะไปเตะสกัดอีท่าไหนก็แล้วแต่ สิ่งที่ตามมานะครับโอกาส ที่จะชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไปยาก ซึ่งมันส่งผลต่อ การชนะศึกในการรัฐประหารที่ผ่านมา เข้าสู่การแพ้สงครามอย่างสมบูรณ์ ตอนนี้ยังมีเวลา แม่นยำมั่นคง แล้วเดินไปตามเป้าหมาย นะครับ ก็จะชนะอย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นลดแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหงหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหกหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าได้หนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน